ระหว่าง Mac mini M4 กับ PC Windows ราคา 20,000 บาทเท่าๆกันเนี่ยซื้อรุ่นไหนดี คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยหลังจากที่ตัว Mac mini M4 ออกมาเนี่ยโอ้โห หลายคนให้ความสนใจมากๆนะครับ ด้วยสเปคและราคาที่มันเย้ายวนใจเสียเหลือเกินนะ ก็คือได้ทั้งชิปรุ่นใหม่ M4 RAM 16 GB ส่วนความจุ SSD ของเขาเนี่ยได้แค่ 256 GB เท่านั้นนะ แต่ด้วยราคา 29,000 บาทเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับผมเมื่อมาเทียบกับฝั่ง PC Windows กันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่จัดสเปคมาให้ใกล้เคียงกับราคาประมาณ 29,000 บาทนะครับก็คือเป็นตัว Core i5 12400F จับคู่กับการ์ดจอ RTX 4060 RAM 16 GB ส่วน SSD เนี่ยคือใส่ให้มาเลย1 TB ด้วยกัน ซึ่งสเปคแบบนี้เนี่ยหลายๆร้านนะครับก็จัดโปรที่ราคาประมาณ 20,000 ต้นๆ จนถึงประมาณ 23,000 ราวๆนี้นะ ในคลิปนี้เนี่ยเราเลยเอา 2 ตัวนี้นะครับมาจับคู่เปรียบเทียบกันดูนะ มาดูกันว่าเอาไปใช้ทำงานตัดต่อทำกราฟิกเล่นเกมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นด้วยการทดสอบเบาๆ อย่างตัว Cinebench R23 กันก่อนนะครับผมตัว Mac mini M4 นี้เนี่ยสามารถทำคะแนน Multi Core ได้อยู่ที่ 13,954 แต้ม Single Core อยู่ที่ 2,217 แต้ม ส่วน PC นะครับตัว i5 12400F นี่เนี่ยจะได้คะแนน Multi Core อยู่ที่ 12,209 แต้ม แล้วก็ Single Core อยู่ที่ 1,643 แต้มนะครับเมื่อเทียบประสิทธิภาพกันแล้วเนี่ยเท่ากับว่าตัวชิป M4 เนี่ยจะแรงกว่าตัว Core i5 อยู่ที่ประมาณ 14.2%ด้วยกัน มาดูที่ SSD กันบ้างนะครับ ตัว Mac mini นี่เนี่ยรุ่นเริ่มต้นเขาให้มาแค่ 256 กิกเท่านั้น มีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 2,935 เมกะไบต์ per sec ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 2,842 เมกะไบต์ per sec ส่วนตัวของ PC นี่เนี่ย อันนี้คือใส่ตัว PCIe 3.0 ตัวท็อปมาเลยนะครับ เป็น WD Black รุ่นเก่านะครับผมที่เป็นตัว PCIe 3.0 ก็คือวิ่งเต็มเลยอยู่ที่ 3,495 เมกะไบต์ per sec นี่คือความเร็วในการอ่านนะ ส่วนความเร็วในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ 3,000 กับอีก 9 เมกะไบต์ per sec นะครับผมก็เรียกได้ว่าเร็วกว่าตัว Mac mini พอสมควร มาทดสอบการใช้งานกันดูบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยการทดสอบ DaVinci นะครับผมลองทดสอบ Playback ความละเอียดแบบ Full ทั้งคู่เลยนะ บอกเลยว่าทั้งตัว Mac mini และ PC Spec นี้เนี่ยก็คือไปใช้งาน Preview แบบ Full เนี่ยกระตุกนะครับผมกระตุกทั้งคู่เลยนะก็คือใช้งานไม่ได้ดีกว่านะครับลองเปลี่ยนมาเล่น Preview แบบเป็น Half ครึ่งหนึ่งดูบ้างนะครับอันนี้ก็คือสังเกตได้ชัดเลยว่าเล่นลื่นไหลได้ทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าตัว Mac mini เนี่ยดูเล่นลื่นไหล smooth กว่านะครับผม ลองทดสอบ Export ไฟล์ดูบ้างนะครับผมตัวคลิปนี้เนี่ย 4K 30 fps นะครับกราฟิกเนี่ยใส่แบบหนักจัดเต็มเลยนะ ตัว Mac mini เนี่ยจะใช้เวลาในการ Export ไฟล์อยู่ที่ประมาณ 30 นาทีนะครับผมซึ่งต้องบอกด้วยว่าตัว Mac mini เนี่ยมี Export fail หลายครั้งมากนะครับแต่มันมีครั้งที่สำเร็จอยู่แค่ครั้งเดียวนะก็คือใช้เวลาประมาณ 30 นาที ส่วนของ PC เนี่ย Export ไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับใช้เวลาในการ Export ไฟล์คลิปนี้เนี่ยอยู่ที่ 19 นาทีกับอีก 15 วิด้วยกัน เทียบกันแล้วเนี่ยเร็วกว่า 55.84% ทีนี้มาดูตัวโปรแกรม Premiere Pro กันบ้างนะครับ ทั้งตัว Mac mini M4 และตัว PC Windows นี้เนี่ยสามารถเล่น Playback แบบ Full ได้ลื่นไหลทั้งคู่นะครับ เหมือนตัวโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยเขาซอฟต์แวร์เสถียรกว่า DaVinci นะครับผมก็คือเล่นได้ลื่นไหลไม่มีปัญหานะ แต่ในความรู้สึกเวลาเรากดเล่น Playback นี้เนี่ยตัว Mac mini ก็ยังลื่นไหล smooth กว่าตัว Windows PC อยู่ดีนะอ่ะมาดูเวลาในการ Export กันบ้างนะครับ ตัว Mac mini M4 เนี่ยใช้เวลา Export ไฟล์คลิปนี้นะครับอยู่ที่ 6 นาทีกับอีก 28 วินะ ในขณะที่บน PC Windows เนี่ยใช้เวลาแค่เพียง 4 นาทีกับอีก 26 วินะครับ เท่ากับว่าตัว PC Export ไฟล์เร็วกว่า 45.86%กันเลยนะ หลังจากที่ตัดต่อไปแล้วนะครับ มาดูการแต่งภาพกันบ้างนะด้วยโปรแกรม Lightroom นะครับผมอันนี้คือเป็นไฟล์ RAW 500 ไฟล์ทดสอบเหมือนกันหมดเลยนะครับ ลองตั้งค่าเลือกรูปทั้งหมดเนี่ยแล้วให้มันแต่งภาพ auto นะครับผมอันนี้คือเห็นได้ชัดเจนเลยนะตัว Mac mini M4 เนี่ยเร็วกว่าตัว PC Windows ค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็ลองทดสอบ Export ไฟล์รูปภาพที่แต่งเสร็จแล้วนะครับตัว Mac mini M4 เนี่ยใช้เวลาไปทั้งสิ้น 3 นาทีกับอีก 51 วินะอันนี้คือ 500 รูปนะครับส่วน PC เนี่ยใช้เวลาไปอยู่ที่ 7 นาทีกับอีก 48 วิด้วยกัน จะเห็นได้ว่าตัว Mac mini M4 เนี่ยโอ้โหในเรื่องของการแต่งภาพ Lightroom เนี่ยดีกว่า Windows เป็นแบบเท่าตัวเลยนะ คิดแล้วเนี่ยตัว Mac mini M4 Export ไฟล์เร็วกว่าถึง 102.59%กันเลยนะ คราวนี้เรามาทดสอบเล่นเกมกันบ้างนะครับ อย่างเกม Resident Evil 4 Remake นะครับผม อันนี้คือปรับกราฟิก setting อะไรเนี่ยเท่าๆกันนะครับผมเล่นบนความละเอียด Full HD นะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัว VRAM การ์ดจอของ Mac mini เนี่ยแอบจะดูมากกว่าตัว RTX 4060 ซะงั้นนะครับผม ซึ่งเมื่อทดสอบเล่นเกมไปเนี่ย frame rate ที่ได้นะครับตัว Resident Evil เนี่ยตัว Mac mini M4 นะครับจะวิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 40-60 fps นะ ในขณะที่บน PC นะครับผมจะวิ่งอยู่ที่ 60-80 fps ด้วยกัน ในเรื่องของการเล่นเกม Resident Evil เนี่ยตัว PC ก็ชนะไป มาดูที่เกม Dota 2 กันบ้างนี่คือปรับกราฟิก setting เหมือนกันหมดเลยนะ โดย frame rate เฉลี่ยที่ได้นะครับบน Mac mini M4 นี่เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 40-70 fps นะครับ ในขณะที่ PC Windows จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 80-140 fps ด้วยกันก็คือ PC Windows frame rate ทะลุ 100 มีให้เห็นนะครับ แต่ตัว Mac mini เนี่ยไม่มีถึง 100 เฟรมเลยนะ จะเห็นได้ว่าในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยยังไงยังไงนะครับบน PC Windows ก็ทำได้ดีกว่าบน Mac นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับมาดูอัตราการกินไฟกันบ้างนะเริ่มจากตัว Mac mini M4 กันก่อนนะอัตราการกินไฟเนี่ยจากที่สังเกตมานะครับเขาจะกินไฟสูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก 35 วัตต์ถึง 37 วัตต์นะโดยจะวิ่งประมาณนี้นะครับยังไงก็คือไม่เกิน 40 วัตต์แน่นอน ในขณะที่บนตัว Windows เนี่ยโอ้โหตอนเล่นเกมเนี่ยคือกินไฟทะลุ 220 วัตต์บวกๆนะครับผมแต่ถ้าแบบเปิดทิ้งไว้แบบ idle เนี่ยก็กินไฟอยู่ที่ประมาณสัก 50-60 วัตต์ด้วยกัน ก็คือจะเห็นได้ว่าตัว Windows เนี่ยยังไงยังไงก็กินไฟมากกว่าตัว Mac mini เครื่องนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม จากที่เราทดสอบมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นตารางสรุปผลการทดสอบทั้งหมดให้ดูนะ ตามนี้เลย สรุปนะครับผมจากที่ได้ใช้งานมาทั้ง 2 เครื่องนะจะเห็นได้ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยทั้ง Windows และตัว Mac OS เนี่ยก็คือแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับโดยของตัว Mac mini M4 เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของการใช้งานพวกโปรแกรม Lightroom ตกแต่งภาพเนี่ยก็คือมันดีกว่าตัว Windows อย่างเห็นได้ชัดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่แต่งภาพหรือว่าตอน Export ไฟล์เนี่ยคือเร็วกว่า Windows เป็นเท่าตัวเลยนะครับแล้วก็จากที่สังเกตมานะก็คือตัวโปรแกรม Lightroom บน Mac OS เนี่ยมันจะดึงประสิทธิภาพทั้งตัว CPU แล้วก็ GPU เลยในขณะที่ตัว Lightroom บน Windows นี้เนี่ยมันจะดึงประสิทธิภาพแค่ตัว CPU เท่านั้นนะครับทั้งที่ว่าเราตั้งค่าให้มันใช้ตัว GPU แล้วก็ตาม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์เป็นบั๊กของที่โปรแกรมหรือว่า Windows กันแน่ ส่วนในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับตัว Mac mini เครื่องนี้เนี่ยจะให้ลองใช้งานมาคือมันสามารถทำงานได้smooth กว่านะครับผมตอนที่ editing ตอนที่ preview เนี่ยคือรู้สึกได้จริงๆนะครับว่ามัน preview ได้ลื่นไหลกว่าบน Windows นะแต่ตอนที่มัน export ไฟล์ออกมานี้เนี่ย Windows กลับทำได้เร็วกว่านะครับผมก็เร็วกว่าค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งจากที่สังเกตมาเหมือนกันนะครับตอนนี้ export ไฟล์ทั้งบน DaVinci แล้วก็ตัว Premiere Pro นี่เนี่ยโปรแกรมของเขาเนี่ยจะใช้งานทั้งตัว CPU แล้วก็ GPU เลยนะในขณะที่ถ้าเป็นบน Mac OS เนี่ยมันจะดึง GPU ในการ export ไฟล์วิดีโอมากกว่านะครับผมแทบจะไม่ได้ดึงในส่วนของ CPU เนี่ยมาใช้งานเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับแน่นอนว่าบน PC Windows เนี่ยยังไงยังไงก็ดีกว่าบน Mac OS อยู่แล้วนะทั้งตัวเกมที่รองรับมากกว่าแล้วก็frame rate ที่ได้มากกว่าด้วยนะครับในการทดสอบครั้งนี้เนี่ยคือลองทดสอบที่แบบมัน optimize มาทั้ง 2 แพลตฟอร์มแล้วนะจะเห็นได้ว่าบน PC Windows เนี่ยยังไงก็ชนะได้frame rate มากกว่าอยู่ดีแต่อย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะครับตัว PC Windows เนี่ยเขากินไฟมากกว่า Mac mini เครื่องนี้เนี่ย200 วัตต์เลยนะ ดังนั้นใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์แบบมาใช้งานพื้นฐานทั่วไป ไม่ได้เน้นเล่นเกมเอามาทำงานกราฟิกเบาๆ ตัดต่อเล็กๆน้อยๆเนี่ยตัว Mac mini M4 เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับแต่มันจะมีข้อสังเกตอย่างเดียวเลยนะก็คือตัว SSD ของเขาเนี่ยรุ่นเริ่มต้นมันให้มาแค่ 256 กิกเท่านั้นถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับแนะนำว่าไปหาพวก External Hard Disk 1 TB เนี่ยมาเสียบต่อแยกผ่าน USB Type C เนี่ยคือจะ work perfect มากๆนะครับดีกว่าไปอัปเกรดเองผ่านตัว Apple ของเขาซึ่งมันค่อนข้างแพงนะเพิ่มมาเป็น 512 กิกเนี่ยก็คือต้องบวกถึง 7,000 บาทกันเลยทีเดียว ส่วนคนที่เน้นเล่นเกมหรือว่าใช้งานตัดต่อหนักๆนี่เนี่ยยังไงยังไงนะครับบน PC Windows เนี่ยในงบเท่ากันนะครับก็ตอบโจทย์มากกว่าตัว Mac mini เครื่องเล็กๆแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าใครที่แบบอยากใช้งานตัดต่อหนักๆจริงๆเนี่ยส่วนตัวแนะนำว่าซื้อตัว Mac mini M4 Pro ไปเลยนะครับแต่ราคาเนี่ยมันก็กระโดดขึ้นไปเยอะนะอยู่ที่ 49,900 บาท ก็ลองชั่งใจกันดูได้นะครับ เราเคยทำคลิปเปรียบเทียบกันไว้แล้วนะ ระหว่างตัว Mac mini M4 ธรรมดากับตัว Mac mini M4 Pro นะผมไปหาดูกันได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเปรียบเทียบระหว่างตัว Mac mini กับตัว PC Windows เครื่องนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วยนะ ผมวันคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับผม